สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้เราจะมาทำเมนูที่หลายๆ คนชอบกินนะคะ คงจะชอบอะนะ <laughs> โอเคค่ะ เราก็จะมาทำเมนู ราดหน้าหมูหมักนะคะ คุณแม่คะส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ
จ้า ส่วนประกอบของเราก็มี เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ มีหมู มีคะน้า พริกแดงที่หั่นนี่เอาไว้แป่งกัน น้ำส้มเนาะเวลาเราจะปรุง แล้วก็มีไข่ไก่ มีแป้งมัน มีหอมเตรียมซับเอาไว้ผัดเส้นนะเจ้า แล้วก็ มีพริกไทย มี อันนี้ น้ำมันงา คนอ เกลือนี่เอาไว้ลวกผักคะน้าจะได้เขียวงามๆนะเจ้า แล้วก็มีน้ำตาล น้ำส้มสายชู เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอย น้ำมัน น้ำเปล่า ที่ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วดำไว้ผสมกับเส้นเวลาเราจะผัดนะเจ้า
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาหมักหมูกันนะคะ เชิญเลยค่ะ
อ่ะ ใส่ หอย2 ช้อน
ช้อนโต๊ะนะคะ
ซอสปรุงรส1 ช้อน น้ำมันงา1 ช้อน 1 ช้อน น้ำมัน1 ช้อน อันน้ำมันนี้เอาใส่เพื่อจะให้มันได้นุ่มๆเนาะหมูจะได้นุ่มๆ น้ำตาลทราย1 ช้อน1 ช้อน1 ช้อน นี่ใส่คนอไปสัก ครึ่งช้อนชาเนาะ น้อยๆ ซีอิ๊วขาว1 ช้อนเนาะ
ไม่หมดสักที
ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย อ่ะคนไปลูกผสมผสาน ให้มันเข้ากันเนาะ
แป้งมัน
ลืมแป้งมันไปได้เลย แป้งมัน1 ช้อนโต๊ะ อ้าวกดลูก
ไข่
ไข่หนึ่งแกน ไข่ไก่
พริกไทย
พริกไทย พริกไทยป่น1ช้อนชาโอ้ยังมาถึงแต่เตือช้อนชานี่เนาะสักน้อยหนึ่ง อ้าว เรียบร้อยคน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 ให้เข้ากันนะเจ้า
จ้ะ
แล้วก็มักไว้2 ชั่วโมง เจ้าต่อไปเขาก็เอาซีอิ๊วดำผสมกับเส้นใหญ่เนาะเพื่อที่จะเอาไปผัด ก็ซีอิ๊วดำนี่ใส่ประมาณสัก1ช้อน โต๊ะเนี่ยแหละ แต่ว่ากะเอาก็ได้เอาเทมาลูก ทั่วๆเอาปอกก่อน ผสมมันเข้ากันเนาะพอให้มันดำก็ว่าดำ เอาดำหมดใดแล้วแต่เขาจะชอบเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็ จะต้มน้ำนะคะ และตอนนี้น้ำก็เดือดเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่เกลือ1ช้อนชานะคะ เพื่อให้ผักเขียวนะคะ นี่ค่ะ
แล้วก็ใส่ น้ำมัน ไปสัก1ช้อนโต๊ะเนาะเพื่อที่จะให้อันผักมันเป็นเงามัน นะเจ้า เสร็จแล้วก็เอาผักลง
ก้านก่อน
ผักลง
สักแป๊บหนึ่ง
ก้านลงก่อนนะเจ้าเสร็จแล้วก็เอาใบลงข้างบน ปิดฝาไปสักแป๊บหนึ่ง เจ้าผักมันจะสีเขียวงามนะเจ้า แล้วก็ปิดฝาแป๊บหนึ่ง
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่ผัดเส้นค่ะ
น้ำมันนิดหน่อยเนาะสักหน่อยหนึ่งน้ำมันไม่ต้องนักนะเจ้า
ก็จะใส่เส้นลงไปเลยนะคะ
ใส่
ใช้ไฟแรงหน่อย
ไฟหน่อยโอ้ยสั่งไหนวะ
แล้วเดี๋ยวเราผัดเส้นให้หอม
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำน้ำราดหน้ากันนะคะ
ตั้งกระทะเนาะน้ำมันใส่ สักน้อยหนึ่งกะน้อยๆเนาะ แล้วกระเทียม
เจียวกระเทียมให้หอม ใส่ไปเลยหมดเลย
หอมเทียม หมดละเดี๋ยวคนลูก เม็ดไม่ออกแล้วนะ
แล้วก็จะ คนก็เจียว กระเทียมให้หอมนะคะ
ใส่ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยว หนึ่งช้อนโต๊ะ ให้น้อยๆก็ได้เนาะ
จากนั้นเราใส่น้ำเปล่าครับ
พอแล้วเหรอ
อีกอีกอีก
พอแล้วเนาะ
อีกอีก
เนี่ย หมดเลย ถ้าให้มันเดือด
ใส่ ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวรอเดือดอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ก็น้ำก็เดือดแล้วเนาะเรามาปรุงรสกันเจ้า ใส่ น้ำมันหอย สองช้อน สองช้อนโต๊ะเจ้า มันหอยเสร็จแล้ว
คนให้มันเข้ากัน นะคะ
คนอช้อนหนึ่ง
หนึ่งช้อนโต๊ะ
คนอหนึ่งช้อนโต๊ะ คนอหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เข้าไป น้ำตาล หนึ่งช้อน โต๊ะ ใส่ ซอสปรุงรสเนาะแถมหนึ่งช้อนโต๊ะเจ้า
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ
น่าจะไม่ถึง
เดี๋ยวเรามาชิมกันทีหลังว่ามัน
หมดพอดี
เค็มไปไหม
ซีอิ๊วขาวก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นไง
ไม่ไหว
เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่ง ชาติ
น้ำเดือดแล้วใส่หมู
ใส่หมูที่เราหมักไว้นะคะ
คนเลยลูก กวาดให้หมด
พริกไทยนะพริกไทยหนึ่งช้อนอ่ะช้อนชาหนึ่งเนอะ
พอแล้วลูก เดี๋ยวรอเดือด Action
น้ำก็เดือดแล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่แป้งกัน
อ้าวคน ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่พอมันข้นกันเนี่ย
อ้าวคน
คนเร็วหน่อยคนเร็วหน่อย พอยังแม่ อีกหน่อย
สักหน่อยสักหน่อย
คนเร็วๆลึกๆ
อ่ะ อ้าวเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปปะกันที่บนโต๊ะนะเจ้า
เมนูราดหน้าหมูหมักของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
นี่
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ โอเค เอาทุกอย่าง
เอาก้านผัก หมูเส้นไปเส้น เอาละ
นี่นะคะ
นี่กำใหญ่ๆเนาะ
เป็นไงมั่งรสชาติ
เจ๋งเป้ง Amazing นะคะ
หมูนุ่มไหม
นุ่มค่ะ นุ่มมากๆวันนี้เราก็พอไปก่อนนะคะ
หมูนุ่มดี
ขอฝากช่องเจ๋งเป้ง Amazing ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องเจ๋งเป้ง Amazing ด้วยนะคะ